เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง ปัจจุบันรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเราแทบไม่ได้เห็นทีมจากอิตาลีประสบความสำเร็จเลย ครั้งสุดท้ายก็ต้องย้อนไปไกลถึงตอนที่อินเตอร์มิลานเมื่อปี สองพันสิบ หรือ สิบสอง ปีที่แล้ว ที่อินเตอร์มิลานประกาศศักดาคว้า triple champ มาครองได้สำเร็จทั้งแชมป์ลีกโคปาอิตาเลียและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม STORY จะขอพาไปย้อนกลับถึงวันนั้น วันที่ทีมงูใหญ่ประสบความสำเร็จถึงวันยิ่งใหญ่ถึงขีดสุดมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราไปดูกันครับ โดยนับตั้งแต่เกิดคดีกัลโชโปลีอันลือลั่นเมื่อปี สองพันหก วงการลูกหนังอิตาลีก็มีการเปลี่ยนแปลงมหาอำนาจของลีก จากยูเว่กับเอซีมิลานนะครับผมที่โดนพิษจากคดีนั้นเล่นงานมาสู่อินเตอร์มิลานที่กวาดแชมป์ในประเทศเป็นว่าเล่นภายใต้การคุมทัพของโรเบโตมันชินีมันชินีทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำทีมคว้าแชมป์ด้วยแต้มระดับสถิติทุบสถิติต่างๆมากมายอย่างการเอาชนะ สิบเจ็ด นัดรวดรวมทั้งนักเตะระดับชั้นนำถ้าหากว่าอยากย้ายมาเล่นในลีกอิตาลีอินเตอร์มิลานก็จะเป็นตัวเลือกแรกไปแทนที่ยูเว่กับมิลานอย่างเช่นการได้ตัวและอีกหลายๆคนตอนแรกมันก็สร้างความตื่นเต้นดีแต่ว่าพอได้บ่อยๆนะครับมันก็เริ่มชินชาและแฟนบอลอินเตอร์เจ้าของสโมสรต่างก็วางเป้าหมายที่มันไกลกว่าเดิมนั่นคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่ดูไกลตัวพวกเขามากเพราะว่าตอนนั้นนะครับทีมจากอังกฤษก็แข็งแกร่งมากรวมถึงการขึ้นมาของบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทัพของเป๊ปกวาร์ดิโอลาสุดท้ายอินเตอร์มิลานก็ตัดสินใจว่ามันชินี่คงไม่สามารถพาทีมไปได้ไกลกว่านี้แม้ว่าเขาจะพาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาได้อีกครั้งในปี สองพันแปด แต่ว่าความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันชี้ชัดว่ากับการได้แชมป์ยุโรปคงจะไม่เกิดขึ้นในมือของมันโชเป็นอย่างแน่นอนสุดท้ายการแยกทางก็เกิดขึ้นจนได้ครับและคนที่เข้ามาแทนที่ก็คือโชเซ่มูรินโญ่นายใหญ่ชาวโปรตุเกสที่เพิ่งออกจากเชลซีและก็ได้ชื่อว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งของวงการกุนซือในชั่วโมงนั้นอินเตอร์ถูกมองว่านักเตะก็ดีหากว่าได้กุนซือมือดีอย่างมูรินโญ่ทีมน่าจะไปได้ไกลแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่แตกต่างอะไรจากแบบเดิมเดียวกับที่มันชินี่คุมทีมพวกเขาได้แชมป์เซเรียอาแต่ทว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็ตกรอบ สิบหก ทีมด้วยการพ่ายกับแมนยูเมื่อทีมไม่ได้ดีขึ้นผลงานก็ไม่ได้ไปไกลกว่าเดิมความกดดันใส่ทีมของมูรินโญ่ก็ถาโถมเข้ามาทุกขณะนั่นหมายความว่าในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ พวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างให้ได้ในศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปไม่อย่างนั้นคงต้องแยกทางกันไปแล้วช่วงซัมเมอร์นั้นนะครับอินเตอร์มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อสลาตันอิบราฮิโมวิชตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพบาร์ซ่าเพราะพวกเขามองว่าอินเตอร์นะครับไม่ดีพอจะเติมเต็มความฝันของเขาได้กับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการที่เป็นสุดยอดปรารถนาของเขาแต่ว่าสุดท้ายนะครับทีมก็ได้คว้าตัวซามูเอลเอโต้เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งเอโต้ก็เป็นเหมือนส่วนเกินของบาร์ซ่าที่แม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าก็อยู่เหนือการควบคุมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเมื่อเสียสลาตันไปนะครับพวกเขาไปได้ตัวดีโกมิลิโตดาวยิงจากเจนัวซึ่งเป็นรองดาวซันโวเมื่อซีซั่นก่อนในการเบียดกับสลาตันซึ่งแม้ว่าสถิติของมิลิโตจะยอดเยี่ยมแต่ว่ามันก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าดาวยิงที่เล่นแต่ทีมระดับกลางมาตลอดทั้งอาชีพในวัย สามสิบ ปีจะแทนสลาตันได้จริงหรือ นอกจากนั้นนะครับนามูก็เติมทีมด้วยการดึงตัวมอตต้ามาจากเจนัวและก็เวสลีย์ไซเดอร์ที่เป็นส่วนเกินสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเท่ากับว่าเขาได้ทีมที่ต้องการแล้วแม้ว่าจะขาดสตาร์อย่างสลาตันแต่ว่าอินเตอร์ก็ยังมีสมดุลที่น่าสนใจแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าทีมจะไปได้ไกลและน่าตกรอบเร็วในบอลยุโรปเหมือนเดิมในตอนแรกผลงานของพวกเขาในลีกไม่ได้มีปัญหาอะไรนักแต่ว่ากับฟุตบอลสโมสรยุโรปต้องเหนื่อยหน่อยกว่าจะผ่านเข้ารอบมาได้พวกเขาต้องใช้เวลาจูนทีมพอสมควรกว่าจะเจอชุดทีมที่ลงตัวนะครับผู้รักษาประตูก็มีเซริโอเซซ่าแนวรับนำโดยวอลเตอร์ซามูเอลลูซิโอแบ็กสองฝั่งคริสเตียนคิบูกับดักลาสไมคอนมอตตากับซาเนติโยกมายืนกลางรับแนวรุกก็มีมิลิโตเป็นหน้าเป้าซามูเอลเอโต้กับโกรันปานเดฟทีมซื้อเข้ามาทีหลังก็มีสไนเดอร์เป็นจอมทัพซึ่งอีกหนึ่งจุดสำคัญที่มูรินโญ่ยอมรับว่าทำให้ทีมดีขึ้นนั่นคือการเสียสละของซามูเอลเอโต้ที่ยอมไปรับบทบาทตำแหน่งริมเส้นเพราะว่ามันช่วยทีมได้เยอะมากแต่มันก็แลกมากับสถิติการถล่มประตูที่ลดลงของเขาเมื่อเจอทีมที่ลงตัวอินเตอร์ก็ไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนพวกเขาปราบเชลซีที่คุมทัพโดยคาร์โลอันเชลติในรอบสิบหกทีมสุดท้ายตามด้วย ซี เอส เค เอ มอสโกในรอบก่อนรองก่อนเข้าไปพบกับบาร์เซโลนาในรอบรองชนะเลิศบาร์ซ่าเป็นเต็งหนึ่งของรายการก็จริงแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจกับอินเตอร์มากๆช่วงก่อนเกมการแข่งขันนัดแรกที่บาร์ซ่าต้องออกไปเยือนพลพรรคงูใหญ่ที่ซานซิโร่ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องภูเขาไฟระเบิดที่ไอซ์แลนด์ทำให้วิสัยทัศน์เสี่ยงต่อการขึ้นเครื่องพวกเขาเลยต้องนั่งรถไปซึ่งด้วยร่างกายที่อ่อนล้ามาเจอกับอินเตอร์ที่กำลังยิ่งเล่นยิ่งได้ใจพวกเขาก็เลยพ่ายอินเตอร์ไปสามประตูต่อหนึ่งส่วนนัดที่สองสถานการณ์เริ่มดีขึ้นอินเตอร์เลยได้ขึ้นเครื่องไปเยือนบาร์ซ่าในสภาพร่างกายที่พร้อมก่อนสุดท้ายนะครับพวกเขาจะยันอยู่และแพ้แค่ หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็เลยทำให้อินเตอร์หลุดโฟกัสจากเกมลีกไปบ้างแทนที่จะคว้าแชมป์ไปแบบไม่ยากก็ต้องมาลุ้นกับโรม่าที่มาดีเหลือเกินในตอนนั้นพวกเขาบดบี้กับโรม่าจนถึงนัดสุดท้ายและก็มาได้ประตูชัยจากดิเอโกมิลิโตในเกมที่พบกับเซียนาส่งทีมคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จส่วนรายการโคปาอิตาเลียนะครับพวกเขาก็หลุดมาถึงรอบชิงชนะเลิศโดยคู่ชิงแชมป์ก็คือโรม่าซึ่งเกมนัดนี้ก็ยังเป็นดิเอโกมิลิโตเจ้าเก่าที่มาซัดประตูชัยกับทีมส่งเป็น double champ ถึงเวลานั้นนะครับอินเตอร์มิลานไม่ได้เป็นทีมม้ามืดของรายการนี้อีกต่อไปพวกเขากลายเป็นตัวเต็งสำหรับการคว้าแชมป์นัดชิงคู่แข่งของพวกเขาคือบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันที่เข้ามาถึงรอบนี้แบบพลิกความคาดหมายโชเซ่มูรินโญ่ยอมรับว่าในวันนั้นเขาเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าทีมของเขาได้รับชัยชนะเขามองตาผู้เล่นทุกคนเห็นความมุ่งมั่นเห็นความกระหายที่ชนะในวันนี้มูรินโญ่ได้ให้ซามูเอลเอโต้ที่มีประสบการณ์การคว้าแชมป์ยูฟ่ากับบาร์เซโลนาเมื่อซีซั่นที่แล้วซึ่งเป็นการคว้า triple champ เป็นคนกล่าวกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเอโต้กล่าวกับทุกคนโดยกระตุ้นว่านี่เป็นเกมแห่งชีวิตของทุกคนอย่าคิดว่าถ้าหากว่าพลาดเกมนี้ไปแล้วเดี๋ยวก็มีโอกาสจะกลับมาอีกจงลงไปสู่สนามสู้แบบลืมตายจะได้ไม่มีอะไรต้องผิดหวังสุดท้ายอินเตอร์มิลานเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับได้สองประตูจากดิเอโกมิลิโต้ช่วยทีมคว้าแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่จากที่เคยโดนปรามาสว่าเก่งแต่ในประเทศทีมของพวกเขากลายเป็นสโมสรแรกของอิตาลีที่สามารถคว้า triple champ มาครองได้สำเร็จและจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีทีมไหนจากอิตาลีที่สามารถทำแบบพวกเขาได้ ความพยายามของพวกเขาประสบผลสำเร็จโชเซ่มูรินโญ่เข้ามาคุมทีมและก็สามารถพาทีมบรรลุเป้าหมายดิเอโก้มิลิโต้ลบทุกคำสบประมาทด้วยการเป็นดาวซัลโวของทีมยิงประตูสู่สามแชมป์ซามูเอลเอโต้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเขายังดีพอที่จะเล่นในระดับสูงและพร้อมจะทุ่มเทเพื่อทีมแม้จะโดนโยกไปเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดซาเนตติที่ยังยอดเยี่ยมแม้จะใกล้วัย สี่สิบ ปีเวสลีย์สไนเดอร์แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของเขาซึ่งน่าเสียดายที่มันยังไม่ดีพอทำให้เขาได้รางวัลบัลลงดอร์และอีกหลายสิ่งที่เกิดขึ้นกับอินเตอร์ชุดนั้นเป็นประวัติศาสตร์ที่ยากจะเลียนแบบจากนั้นทีมชุดนั้นก็เริ่มแยกย้ายกันไปเริ่มตั้งแต่มูรินโญ่และนักเตะอื่นๆที่ทยอยตามกันออกไปรวมถึงตัวประธานอย่างมาซิโมโมรติที่เหมือนกับว่าภารกิจนั้นได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วซึ่งเมื่อเราพูดถึงหนึ่งใน triple champ ที่ยอดเยี่ยมมีเรื่องราวให้พูดถึงมากมายอินเตอร์มิลานชุดนั้นแหละครับจะเป็นที่กล่าวถึงอย่างไม่ต้องสงสัยเลยจริงๆและนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีๆโปรดขยี้ปุ่มไลค์ไปด้วยนะครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง